สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมเอามาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมเนาะกับช่องบ่าวพัศคนเดิมนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับผมเนาะของข้อมูลแนวทางของแหล่งรวมนะครับผมเนาะเซียนนักคิดนะครับผมเนาะของงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นิตยสารเซียน นักคิดนะครับผมเนาะแหล่งรวมเซียนนักคิดนะครับผม สำหรับ ในแนวทางนิตยสารเล่มนี้นะครับผมพี่ครับผมมีหลายสำนักนะครับผม ที่แม่นๆนะครับผมนะแม่นๆที่น่าติดตามกันหลายชุดหลายสำนักอยู่นะครับผมเนาะครับ อยู่ในเล่มนี้ได้พี่ๆเด้อหลายสำนักครับผมแต่ส่วนมากผมก็ เอาจากนี้ละไปครับผมไปทำคลิปสั้นคลิปเรียวให้พี่ๆได้เบิ่งกันนะครับผมคลิปสั้นให้พี่ๆได้เบิ่งกันหลายสำนัก ครับผมนี่มาเบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อท่านใดที่ รอติดตามหรือว่าท่านใดที่ชอบเคยติดตามในแนวทางชุดนี้ก็เอามาเบิ่งเอานะครับผมนี่ของเซียนนักคิดนะครับผมคู่มือวิเคราะห์เซียนนักคิดนะครับผมเนาะนี่สำหรับหน้านี้ก็หลายสำนักก็พี่ๆเด้อนี่เห็นบ่ครับผม นักคิดเงินล้านนี่ก็เข้าดีนะครับผมเนาะตัวเดียวเห็นบ่ครับผมตัวเดียวก็เข้าเด้อพี่ๆเด้อนี่ เฮงบนเฮงล่างนะครับผมนะเฮงบนล่างเข้าดีอยู่นะครับผมนี่ครับผมเซียนเอกนะครับผม เกมสวยยอดเดียวนี่แต่ก่อนผมก็มาลงหาอยู่นะครับผมเดี๋ยวนี้มันก็หลายแนวทางเนาะพี่เนาะเบิ่งบ่ทันก็ มันก็หลายเกินไปผมก็เลยบ่ได้เอามาลงให้นะครับผมนี่หน้านี่ก็เข้าดีนะครับผมพี่ๆครับ นี่หลายสำนักหลายแนวทางนะพี่ๆเด้ออยู่ในเล่มนี้นะครับผมนิตยสารเล่มนี้ก็ น่าติดตามกันอยู่นะครับผมเอาพี่ๆครับผมมักก็ลองเข้ามาติดตามเบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อเอาไปต่อยอดทำแนวทางสร้างรายได้กันได้นะครับผมเนาะแบ่งปันกันให้ฟรีๆเด้อพี่ๆเด้อเอานี่เบิ่งเอานะครับผมพี่ๆครับผมแคปหน้าจอนะครับผม ชอบชุดใดชอบหน้าใดแคปเอานะครับผมเนาะหรือว่าชอบเบิด ทั้งเล่มก็แคปเอาเลยครับผมตั้งแต่หน้าแรกไปฮอดหน้าสุดท้ายเลยนะครับผมเนาะ มาลงให้แล้วนะครับผมเนาะเบิ่งกันช้าๆยาวๆกันไปนะครับผมเนาะ เบิ่งกันช้าๆชัดๆไปครับผมเนาะพี่ๆจะได้เบิ่งกันง่ายๆนะครับผมเนาะถ้าผู้ใดเพื่อมีผู้ใดอยากเอาไปเป็น ต่อยอดนะครับผมเนาะ สำหรับตีใหญ่ก็เข้าดีอยู่ครับผมหลายงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะแต่ว่าเข้าดีๆอยู่กับตีใหญ่นี่ก็เข้าหน้านี่นะครับผมเนี่ย55นะครับผมรวย สวยเป็นล้านนี่ก็เข้าดีนะครับผมเนาะก็เข้าดีเด้อพี่เด้อของอาจารย์ธนูแดงนี่ก็ชุดนี้ก็น่าติดตามอยู่นะครับผมเนี่ย มันก็หลายผมก็เบิ่งนำบ่ทันว่าเล่มใดมันเข้าดีบ่เข้าดีก็ได้แต่ว่าก็อยู่ในสารเล่มนี้ก็ หลายสำนักนะครับผมเนาะบ่ผิดหวังอยู่เด้หน้านี้ก็ อันเล่มนี้ก็น่าติดตามเด้อพี่ๆเด้อก็ติดกันไว้นะครับผมเนาะนี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไว้เป็นข้อมูลกันเด้อพี่ๆเด้อถ้าผมผู้ใดมัก ก็เข้ามาเบิ่งเอานะครับผมเนาะผู้ใดบ่มักก็บ่เบิ่งนะครับผมก็ปล่อยผ่านเด้อครับเด้อ นะครับผมเนาะหาเบิ่งไว้เป็นข้อมูลนะครับผม ในเมื่อเรามีข้อมูลอยู่แล้วเนาะพี่ๆเนาะคันสิเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่มันก็เสียดายเนาะพี่เนาะ เขาก็เอามาให้พี่ๆไว้เบิ่งกันเป็นแบบนี้ก็เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันก็คงจะดีนะครับผมนะนี่ ผู้ยังรู้นะครับผมนี่ก็อยู่หน้านี่ก็เข้าดีอยู่ครับผมเนาะ นี่สวยบนงวดนี้หนึ่งเด้อพี่ๆเด้อ สวยบนงวดนี้มี1 2 1 7นะครับผมนะกับรวยนี่ก็เขาดีอยู่นะครับผมนะกับคุณใหญ่สิ ผู้ยังรู้งวดนี้มี4มี5มี7มี8นะครับผมเนาะเรียน4กับ7นะครับผมเนาะ เป็นหลังก็5 6 8 0เรียน5กับ8นะครับผมเนาะเอาเบิ่งเอานะครับผมพี่ๆครับนี่แหละเป็นข้อมูลกันนะพี่เด้อผู้ใดอยากเอาไปเป็น แนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันชุดใดก็ลองเบิ่งในนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดไปเป็นข้อมูล ทำคลิปสร้างรายได้ก็เอาไปนะครับผมเนาะครับผมไปโพสต์ลงเฟซลงไลน์กลุ่มนะครับผมเนาะ ก็ว่ากันไปเด้อพี่ๆเด้อเอานี่แหละครับผมมาแบ่งปันให้ด้วยใจนะครับผมพี่ๆนะครับผมเนาะ ขอแค่คำขอบคุณเท่านั้นนะครับผมนะเอามาเบิ่งเอานะครับผมเนาะ นี่เพียงล่างงวดหลายๆงวดกับผมมาลงหายอยู่นะครับผมเซียนหนุ่มนะครับผมท้าลองนี่ก็โอเคอยู่ท้าลองล่างเห็นบ่งวดนี้8 8 3 8 5 8 7ดีเสมองวดนี้เด่น7นะครับผมเนาะเพียงล่างกับ2นะครับผมเนาะนี่พี่ๆสังเกตเบิ่งเด้อหลายๆสำนักนะครับผม ถ้าผมมาลงให้เป็น คลิปยาวแบบนี้เป็น นิตยสารแบบนี้พี่ๆจะได้ง่ายๆเด้จะเบิ่งง่ายๆเด้พี่ๆเบิ่งเอานี่เห็นบ่ ว่าตัวใดส่วนมาก นั่น ในเล่มนี้เนี่ยเอามันมาตัวใดตัวใดมันเด่นกว่าหมู่จังซี่ครับผมเห็นบ่พี่ๆจะได้สังเกตง่ายๆเลยเห็นบ่นี่ล่ะผมเอาแนวทางผมมาเบิ่งตามนี้นะครับผมเนาะครับ มันก็เบิ่งว่าชุดใดที่มัน เนี่ยครับมันเด่นๆมาเนี่ยมันจะมีหลายสำนักส่วนมากมันจะมีอยู่เด้อพี่ๆเห็นบ่หน้านี้ก็มี6มี4มี8มี5นี่บอกบนวันนี้ครับผมนี่เลขบอกบนวันนี้มี4กับ7นะครับผมเนาะ2ตัวมาตัวหนึ่งนะครับผมก็ลงให้บ่อยอยู่กับเขาบ่อยเด้อพี่ๆเด้อสำหรับบอกเลขนะครับผมบอกหวยชุดนี้นะครับผมนี่บอกครับผม4กับ7มี7เด่น7 7กระเด็นอยู่งวดนี้ครับผม7ก็เด่น6ก็เด่นนะครับผม5ก็เด่นงวดนี้ นี่มี6มี7มี5นะครับผมงวดนี้ผมเบิ่งแล้วนะครับผมเนาะนี่หลายๆสำนักที่ผมมาลงให้นี่ส่วนมากมันจะมี6กับ7เด้อพี่ๆเด้อ แต่ว่า7นี่ของเลขอาจารย์ฟ้าไม้นี่มันเป็น เลขว่าหนาเล่นเนาะพี่เนาะเลขดับนะครับผม7บนแต่ว่าอาจจะมาล่างได้นะพี่เนาะนี่หลายสำนักก็เบิ่งเอานะครับผมนี่แหละครับผมเบิ่งสังเกตเบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อ มันจะเด่นตัวใดมาตัวใดนะครับผมนี่เห็นบ่ สำหรับหน้านี่ก็มีอยู่พ่อไม้นี่ก็เขาดีเด้อพี่ๆเด้อพ่อไม้นี่ก็เขาดีอยู่ครับผมเนาะมันเป็นชุดวินมี3ตัวเห็นบ่ครับผม นี่เด่นล่างก็5 8 9เด่นบนก็3 4 7เห็นบ่ครับผมพี่ๆสังเกตเห็นบ่มี5มี7มี8เห็นบ่4ก็มีอยู่นะครับผมเนาะ มันลงจำเริญวันนี้ก็เด่น9กับ4 9เห็นบ่ครับ7 9 5 9นะครับผม ก็หลายสำนักหลายข้อมูลอยู่ในเล่มนี้ก็รอติดตามกันเด้อพี่ๆเด้อเอานะครับผม พี่ๆมักชุดใดชอบชุดใดที่ผมยังบ่ทันได้ลงหายังบ่เห็นก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมเนาะคอมเมนต์มาถามกันได้เด้อพี่ๆเด้ออยากจะแนะนำชุดใดให้ผม เอามาลงให้ก็คอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะพี่ๆเนาะก็ ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะครับผมนะที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเอาชุดนั้นชุดนี้แนะนำเข้ามานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปจัดมาให้เด้อพี่ๆเด้อขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมเนาะที่ บางครั้งผมก็เบิ่งบ่ทั่วถึงนะครับผมเนาะ แต่ว่าชุดใดมันแม่นแด่ส่วนมากก็มีแต่ชุดเก่าๆที่ผมมาลงให้ชุดใหม่ๆพี่ๆบางท่านอาจจะ มีชุดใหม่จังซี่ก็เอามานำเสนอเด้อพี่ๆเด้อนะครับผม นำเสนอให้ผมเดี๋ยวผมจะไปนำมาให้นะครับผมเนาะ นี่เบิ่งเอานะครับผมนี่พระยานาคนี่แต่ก่อนก็หลายงวดก็เข้าดีอยู่นะรวมโชครวยทั่วหน้านี่ก็โอเคอยู่นะครับผมเนาะ นี่ตัวนี้เบิ่งเอาพี่ๆครับผมเบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อแคปหน้าจอชอบชุดไหนนะครับผม อยากเอาไปเป็นข้อมูลก็ลองเบิ่งนะครับผมนะ นี่เบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อตัวเลขมันก็ตามนี้แหละครับผมเนาะกับของซ่องคู่มือวิเคราะห์เซียนนักคิดนะครับผมเนาะ เซียนนักคิด งวดวันที่30ธันวาคม2566นะครับผมเบิ่งกันไปช้าๆนะครับผมเนาะ ตั้งแต่หน้าแรกฮอดหน้าสุดท้ายเบิ่งเอาพี่ๆครับผมเด่นตัวไหนมาตัวไหนดันตัวไหนก็ดูเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อ นะครับผมชอบชุดไหนก็ติดครับผม ก็ติดไว้แต่ผมมาลงให้ทุก งวดนะครับผมทุกงวดผมจะทำให้แบบนี้เด้อพี่ๆเด้อสำหรับคลิปยาวถ้าคลิปสั้นนะครับผมที่ตัวมันเด่นๆที่เข้าบ่อยๆเดี๋ยวผมก็เฮ็ดคลิปสั้นให้เบิ่งนะครับผมนะ นี่มีหลายสำนักอยู่นะพี่ครับผมเบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อพี่เด้อ ครับผม นี่หน้านี่ก็ นี่เชี่ยวซ่านนี่เข้าดีอยู่ครับผมเนาะเชี่ยวซ่านก็เข้าดีแล้วพี่เด้อล็อกล่างงวดนี้ได้เก้าครับผมเนาะ95 97 98โชคลาภงวดนี้ได้เด่นหา เพชรเศรษฐีเทพเศรษฐีกับ4นะครับผมเนาะ นี่เพชรน้ำหนึ่ง7เห็นบ่พี่สังเกตเบิ่งว่ามี5มี7มี8มี6มี4จังซี่ เอาเบิ่งเอาพี่ครับผมเนาะแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่เด้อผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะครับผมเนาะ ไว้เป็นเพียงแค่ข้อมูลเท่านั้นนะครับผมเนาะ เบิ่งเอาบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับผมนะเอานี่ล่ะฮอดหน้าสุดท้ายแล้วเด้อพี่ๆเด้อนี่หน้าสุดท้ายแล้วนะครับผมนะเอาให้พี่ทุกท่าน โชคดีนะครับผมเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่ๆเด้อสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ให้เป็นกำลังใจที่มาดู ชมคลิปกันนะครับพี่เนาะขอให้เฮงปังๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้อยู่ดีมีแฮงกันเด้อพี่ๆเด้อเอามีความสุข ในวันปีใหม่กันนะพี่น้องวันสุดท้ายของปีปังๆนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับผมถ้ามักถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเนาะขอบคุณครับ